บัดนี้เมื่อสังกะสีมันบ่พอเฮ็ดจั่งใดบัดนี้โยมเพิ่นก็ถาม ถามว่าโอ้ยมาเทศบ้านผู้ข้าก็สิพอได้อยู่ติเงินไปซื้อสังกะสีว่าซั่น ข้อยก็เลยว่าห้วยเฮ็ดจั่งใดสิไปได้ เอ้าเขาก็สิถวายกัณฑ์เทศน์ตั่วโอ้ยกัณฑ์เทศน์เฮ็ดจั่งใดสิไปพอสังกะสี มันหลายปานใดซั่นเพิ่นว่าห้วยก็สิหมื่นกว่านี่ล่ะอย่างหลาย มันก็หลังใหญ่เติบอยู่เด้ว่าซี่ ได้อยู่หรอกเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้ล่ะว่าซี่ล่ะก็ขอนำผู้นั่นขอนำผู้นี้ไปจั่งซั้นแหล้วเราว่า <laughs> อาตมาก็เลยว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยข้อยขอบ่เป็น ข้อยบ่รู้จักสิขอผู้ใดหรอก ข้อยบ่ขอผู้ใดเป็น ข้อยขอบ่เป็นแล้วแต่เพิ่นสิให้แล้วแต่เพิ่นสิทาน บ่แม่นข้อยท่าใหญ่บ่แม่นว่าข้อยอวดว่าหั่งว่ามีแต่ข้อยขอบ่เป็นข้อยอยากอาย บัดนี้เราก็เลยว่าห้วยพระอยู่นี่ซะมาก็แต่ขอเป็นแท้ สิเฮ็ดโรงจอดรถซื่อๆก็ขอ รถก็รถเจ้าของ เฮ็ดเอาเองตัวเนาะสิเฮ็ดโรงจอดรถ ขอโยมคือเก่าเอาเงินส่วนกลางส่วนหยังมาเฮ็ดอีกคือเก่า เอาเงินคณะกรรมการมาเฮ็ดมาทำนี่คือขอ เฮ็ดจั่งใดซั่น ข้อยได้ว่าข้อยขอบ่เป็นข้อยบ่รู้จักสิขอ แต่ว่าพระ อยู่หั่นขอเก่งแท้ๆได้เพิ่นว่าแหม อาตมาก็ได้ถามว่าเขาเทศเก่งบ่ซั่นบ่เทศบ่เป็นว่าซั่น บ่กล้าเทศอยากอาย เทศนั่นบ่กล้า บัดขอผัดกล้า ข้อยผัดบ่กล้าขอแต่ว่ากล้าเทศ เทศเป็นแต่ว่าขอบ่เป็นข้อย แต่ว่าผู้จังหนึ่งนี่ขอเป็นแต่ว่าเทศบ่เป็น นี่จังซี่ก็มี <laughs> สิเอาจั่งใดอีกซั่นเจ้าว่า บ่อนนี่ล่ะบ่อนข้อยว่าจิตใจข้อยหั้นงามอยู่เด้แต่ว่าปากข้อยเว้าบ่ม่วน ใจข้อยเป็นตาฮักอยู่เด้ แต่ว่าปากนี่เว้าบ่ม่วนเว้าบ่เป็นตาฟัง จั่งซี้นะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คนเฮานี่มันมีงามบ่คือกันบางคนงามจิตงามใจบางคนงามปากงามวาจา พูดตลบตะแลงประเจาะหมอดี ยั่วแย่งแท่งหัวพูดยั่วพวดพูดยุ่ง บางเทื่อก็พูดหลอกพูดล่อ พูดจะเอา มันก็มีหลายรูปแบบบางคนก็ พูดในสิ่งนั้นไม่เป็นพูดตรงๆพูดไปตามเนื้อผ้าตามเนื้อเรื่องของความเป็นจริงบางคนก็พูดหาเรื่องเสริมเติมแต่งมาบางคนก็ ดีแต่คำพูด แต่การกระทำไม่ดีบางคนการกระทำดีแต่พูดไม่เป็น มันก็มีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้น ให้ข้อยนี่ก็ก็พอพูดได้ก็พอพูดเป็น แต่บ่เป็นในทางที่สิไปพูดให้เจ้าหลงให้เจ้างมงายได้นี่บ่แม่นย่องเจ้าของเนี่ย แต่มันเป็นในทางที่พูดชี้ทางออกบอกทางถูก และแต่ว่าแปลกอันหนึ่งว่าเทศบ่ม่วนบ่สนุกสนานหรอกค่อยเทศ เทศ เสียงแข็งเสียงบ่นิ่มเสียงบ่นวล <laughs> ชุ่มเสียงก็ไม่ดี ก็ช่างเถิด บางคนนั้นเขาเทศเสียงโอ้ยโยมจ๋าโยมอย่างนั้นโยมอย่างนี้โอ้ยมีแต่แนวดีๆถ้าเขาเฮ็ดบ่เป็นแล้วคือเขาเจ้าแนวจังสันก็สร้างเถอะเนาะอีพ่ออีแม่เนาะ มันบ่สำคัญหรอกบ่อนเว้าม่วนน่ะบ่ได้สำคัญเบิดแต่ก็สำคัญอยู่หรอกว่าการวาจาดีวาจามีสุภาษิตวาจาที่ไพเราะ เออมันก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่ามันไม่เพียงพอแค่วาจาดีวาจาไพเราะ จิตใจก็ต้องดีไปด้วยถ้าจะเอามาแข่งขันกันระหว่างจิตใจดีกับวาจาดีมันสู้จิตใจดีบ่ได้หรอก เพราะจิตใจดีมันไม่ทำให้ผู้อื่นฉิบหาย แต่วาจาดีถ้าจิตใจไม่ดีมันทำให้คนอื่นฉิบหายนี่มันเป็นอย่างนี้ มันมีแต่จะเอาแต่ว่าคนเฮานี่มันมักจะได้คันเว้าดีข้อยเห็นหลายแล้วในวัดภูวัดผาวัดป่าวัดดงวัดถ้ำวัดที่ไหนวัดบ้านวัดเมืองก็ตามคันเว้าดีพูดจาดีเด้อ ปู้มีหยังก็ให้กันมีหยังก็เอาไปให้ เพิ่นเว้าดีเพิ่นบ่ถือเนื้อบ่ถือตัวเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นว่าซั่นเด้อเอาแค่ความคำพูดนั่นนะ มาเป็นบรรทัดฐานอย่างเดียว มันก็มีสุภาษิตหนึ่งว่า คำพูดสอวาจาวาจาสอคำพูด กิริยาสอท่าทางการวาง ร่างกาย สอการกระทำ จิตใจสอสันดาน มันมี มีคำพูดอย่างเช่นนี้ แต่ว่ามันไม่เสมอไปถ้าพูดอย่างนั้นมันก็เป็นสุดโต่งในฝ่ายเดียว มันไม่ได้ไปสอกันเบิดหรอกเว้าบ่ม่วนแต่ว่าจิตใจน่ะมันดีก็มี เว้าดีจิตใจบ่ดีก็มีเว้าดีจิตใจดีก็มีเว้าบ่ม่วนจิตใจบ่ม่วนก็มี คือจิตใจบ่ดีอะจิตใจบ่ม่วน มันมีทุกรูปแบบมันมีทุกรูปแบบ นี่เทศมาโดนเด้นี่ใส่ปัญญามาโดนแล้ว แล้วก็ใส่สติมาโดนแล้ว ผู้ฟังก็ฟังมาโดนแล้ว การเมื่อยก็เมื่อยทั้งผู้เทศน์เมื่อยทั้งผู้ฟัง ฝนก็สิตกมาอีกแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ มันเอาแท้ล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่บัดนี้ เฮาบ่แม่นสิเซาไว้ซะก่อนซะบ่ จบไว้ซะน้อ ม้วนลงสรุปลง เฮาเทศน์เรื่องธาตุ มันก็เลยยาวไปสู่หลายอย่างเพราะว่ามองไปทางใดก็เห็นตั้งแต่ธาตุธาตุเว้าธาตุจาธาตุจิตธาตุใจธาตุสติธาตุปัญญา ทุกอย่างคือว่าธาตุ มื้อนี้เว้าเรื่องธาตุว่าธาตุคืออะไรธาตุคืออะไรธาตุคืออะไร ขอให้ท่านจงจดจำว่าธาตุนั้นคืออะไร เราบรรยายมาเกือบทุกรูปแบบแต่มันก็มาสรุปลงอยู่ในคำว่าธาตุนั้นคืออะไร ฝากจิตฝากใจของพ่อแก่แม่เฒ่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปขบคิดพินิจพิจารณา การแสดงพระสัทธรรมเทศนา ซึ่งเราได้ใช้เวลากันมาพอสมควร และมันก็สมควรแล้วที่จะหยุดลงปงเอาไว้ จึงขอหยุดการแสดงพระสัทธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการ